มันมีหญิงสาวคนหนึ่งครับ เธอมีอาชีพขายดอกกุหลาบครับ ในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆเช้าของหญิงสาวคนนี้ เธอจะตื่นมาแล้วก็ไปรับเอาดอกกุหลาบไปขายในเมืองครับ วิธีการขายของเธอนั่นก็คือการขายให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในบริเวณนั้นครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือ ดอกกุหลาบที่เธอนำมาขายนั้นมันขายไม่ค่อยดีเลยครับ จนกระทั่งถึงตอนเย็น ดอกกุหลาบที่เธอนำมา มันก็ยังขายไม่หมด และมันก็ยังเหลือเยอะอยู่ นั่นมันทำให้เธอรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจที่ดอกไม้ที่เธอนำมาขายไม่หมดครับ มันทำให้เธอต้องเดินคอตกไปรอรถเมล์เพื่อที่จะกลับบ้านครับ ในระหว่างที่รอรถเมล์อยู่นั้น มันมีชายหนุ่มคนหนึ่งครับผม ที่นั่งรอรถเมล์เหมือนกันได้สังเกตเห็นหญิงคนนี้ครับผม ดูลักษณะเศร้าสร้อย ดูลักษณะเหมือนจะไม่มีความสุข เหมือนคนกำลังผิดหวังอะไรบางอย่างครับ ชายหนุ่มคนนี้จึงได้เข้าไปคุยกับเธอว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมดูเธอไม่มีความสุขจังเลย หญิงสาวก็ได้บอกไปว่า ฉันได้รับดอกไม้มาขาย ขายตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นยังขายไม่หมดเลย มันยังเหลือเยอะอยู่เลย และถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปฉันจะต้องเอาดอกกุหลาบนี้ หรือว่าดอกไม้นี้กลับไป เมื่อชายหนุ่มได้ฟังที่หญิงสาวเล่าก็เกิดไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาครับ ชายหนุ่มจึงได้ทำการเหมาดอกไม้ทั้งหมดของเธอครับ หญิงสาวก็รู้สึกดีใจมากครับผม ที่มีคนซื้อดอกไม้ของเธอทั้งหมด จากนั้นครับผมชายหนุ่มก็ได้จ่ายตังค์ให้กับเธอ แล้วก็ขอดอกกุหลาบเธอมาแค่หนึ่งดอกครับ หญิงสาวก็ให้ดอกกุหลาบไปหนึ่งดอกครับผม แล้วก็ถามว่าดอกกุหลาบทั้งหมดนี้ คุณจะทำยังไงกับมัน ชายหนุ่มก็ได้บอกกับหญิงสาวว่า ผมขอดอกกุหลาบแค่ดอกเดียวครับ ส่วนที่เหลือผมอยากให้คุณแจกคนที่กำลังขึ้นรถเมล์ให้หมดทุกดอกครับ เมื่อหญิงสาวได้ยินอย่างนั้นครับผม มันทำให้เธอรู้สึกประทับใจชายหนุ่มคนนี้มากครับ และจากนั้นหญิงสาวคนนี้ครับผมก็ได้แจกดอกไม้ให้กับคนที่อยู่บนรถเมล์เกือบทุกคนครับผม แล้วก็แจกจนหมดครับผม นั่นมันทำให้รถเมล์ที่เธอนั่งกลับในวันนั้นครับผม มันเต็มไปด้วยดอกไม้แล้วก็เต็มไปด้วยความสุขครับ และทุกคนก็มีความสุขที่ได้รับดอกไม้ที่หญิงสาวคนนี้ได้มอบให้ครับผม สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ การให้มันสวยงามครับ ไม่ว่าคุณจะให้อะไรก็ตามครับผม มันสวยงามเสมอครับ และการให้มันทำให้คุณมีความสุข มันทำให้คนที่ได้เห็นการให้ของคุณมันมีความสุข และมันทำให้คนที่ได้รับสิ่งที่คุณให้มันมีความสุขครับ อย่าลืมเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ